ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีในยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ร้านแรกเลย ตลาดเช้ามืดพี่น้องผม
ย่างไส้กรอกอีสานจ้า
ย่างไส้กรอกอีสานจากน้องแอนคนสวยเนาะพี่น้อง ร้านแรกมาก็เจอแม่ค้าคนสวยเลยพี่น้องผม ไม้เท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
ไม้ 10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ละ 10 บาท ผักมี เดี๋ยวบอกพี่บอกพายมา ร้านผักมา ร้านผักมาสิลงนี่บ่ เดี๋ยวลงนี่ผมสิย้ายรถออกให้ พี่น้อง มาใหม่ๆเลย ร้านนี้มาใหม่ๆเลย มีหยังแหน่บุนี่ เป็นพันธุ์ผัก เป็นต้นไม้ต้นไร เป็นพันธุ์ผักเนาะครับเนาะ เฮาหาเลาะตลาดตอนเดิกพี่น้อง ค่อนสิแจ้งเนาะครับเนาะ แก่ใส่ล้อบักใหญ่มาเลย ปูแบกกระดินไว้ ยามมื้อเช้าคือหนาวหนาวเด้ ถ้าสวยมานี่วานไฟเผา นี่ครับ ปูอยู่ อันนี้เป็นหยังครับ ปลา โอ้ย แกงใส่ผักติ๋วเนาะ แกงใส่ผักติ๋วพี่น้อง ปลาค่อเฮา ปลาค่อปลาดุกตัวนี้ พุ่น ไอ้ดักแด้
แต่น่าทราบว่า
เช้ามาก็ได้ขายเลย เช้ามาก็ได้ขายเลยพี่น้องผม
กินบ่ผิดหัวตัวนี้
ครับผม ไข่เฮาก็มี เอาแพ็คใส่ถุง ส้มผักเสี้ยน สิได้งัวมาเอาอยู่ตัวนี้ ซบเท่าไหร่ ซบละ 10 บาท ส้มผักเสี้ยน เออ บักแตง ตำบักแตงบ่ ส้มผักเสี้ยนบ่ เฮามื้อนี้ เป็นเมนู
กล่องใหญ่ๆจ้า
ครับผม 20 บาท ปานได้ฟรี แม่นครับ ซื้อเอาโลด ง่ายดีที่สุดแล้ว คึกคื้นพี่น้อง มื้อนี้คึกคื้น ถือว่าคึกคื้นเนาะครับเนาะ พริกเพิ่นตำเองนี่ เบิ่งก็ออก อาทิตย์ก่อนซื้อนำเพิ่น เพิ่นก็ว่าตำเอง แล้วก็มาเสียหม่องว่าความละเอียดของมันพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นคือเป็นคนยุ่งๆ ยากๆ หลายๆ ฮะ เป็นยุ่งๆ ยากๆ หลายๆ เฮาว่าทันไป เฮาไปซบเท่าไหร่บุนี่ 50
ไก่ 50 แม่ล่าง
ไข่ไก่50แม่ล้านเนาะครับเนาะ ว้าย ส้มปลาน้อย
ปลาน้อยเด้อล่ะ
ส้มปลาน้อยคุณแม่ได้มากับคุณพี่เพิ่นพี่น้อง
อันนี้หมกหยังก็ยาย หมกเขียดจ้าหน้า หมกเขียดจ้าหน้า
หุ้ย หมกเขียดจ้า เป็ดโตหื้อสับ
สับ
สับบ่ สิฮู้บ่ล่ะเป็นเขียดจ้าหน้า จงหัวมันไว้บ่ <laughs> เพิ่นมีบักพริกให้แกล้มพร้อมพี่น้อง ส่วนกระเทียมหัวหอมเฮาไปหาเอาต้นหน้า
ทุบใส่แล้ว ข้างกัน ข้างตัดตะกัน
อ๋อ ส้มปลาน้อย ส้มปลาแก้วเฮา อันนี้เป็นหมกเขียดจ้า หมกละ 10 บาทเนาะครับเนาะ หมกละ 10 บาทพี่น้อง หมกเขียดจ้านา เดี๋ยวบ่าวมีสิงม มื้อนี้สิเล่นอาหาร มื้อนี้สิเล่นอาหารพื้นบ้านรัวๆ
ส้มผักเสี้ยน
เปรี้ยวผักเสี้ยน 10 บาท
10 บาท
10 บาทได้เป็นถุงปานได้ฟรีพี่น้อง อันนี้ซุปบักเขือเพิ่น
บักเขือลาบปลาตอง
ซุปบักเขือ คัตเตอร์เซาอยู่เจร้าน ลาบปลาตองสุกเด้อพี่น้องเด้อ สุก เราอันเพิ่นบ่ทันได้ก้อยให้เฮาเบิ่งนี่ ตัวนี้ว่ามีประทับใจมากๆ เนาะครับ อาทิตย์ก่อนก็ซื้อนำเพิ่นสิเอา ลาบปลาตองตัวนี้ มื้อนี้ก้อยอยู่บ่ โอ้ ก้อยอยู่บ่ทันไอ้นี่ บักหอย พื้นที่ยังว่างอยู่ แม่ค้ามาบ่ทันเต็ม บ่าวมีตื่นก่อนซื่อๆ
เตื่นคือตื่นแล้ว
ตื่นมาหยังแต่เช้าว่าซั่น เราเจ้าตื่นมาหยังแต่เช้าซั่นก่อนข่อยอีก บักหอยพี่น้อง พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งทางไกล เพิ่นก็อยากเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านเฮาเช้ามืดมันเป็นจั่งใด
อันนี้ลาบปลาจ้า
อันนี้ลาบปลา
ก้อยกุ้งก็มี
ก้อยกุ้ง ว้าว ก้อยกุ้ง อาหารทะเลบ่ทางพุ่นเย็น นึ่งปลาเป็นชุดพี่น้อง แจ่วมี ผักมี คือซื้อไปบ่ได้ไปหาผักหาแจ่วยาก เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย บักขามเปียกมี บักมี่ บักมี่ อันนี้ส้มผักบัว อันนี้ข้าวมันไก่ ชาตินี้บ่ได้กินดอกข้าวมันเป็ดเฮาพี่น้อง อดเอา เพิ่นว่ามันเฮ็ดยาก มันหลกขนยากว่าซั่น ไก่เป็นตัวก็บ่ต้องไปหาลักหาจกของผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาอยู่นำแม่ใบเฮานี่มี เพิ่นเฮ็ดบริการเรียบร้อย อันนี้หมกอีหยังของเราผู้นี้ตั้งไฟอย่างดี หมกปลาแก้วพี่น้องผม หมกปลาแก้ว แล้วก็อันนี้เป็นลาบปู ลาบปูบ่แม่ใบ โอ้ ลาบปลาตองพี่น้อง สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว ลาบปลาตองสุกแล้ว เราห้อมคนอีหยังอยู่พุ่น โอ้ ไอดอนบ่าวมีก็มามื้อนี้
นี่ค่ะแกงผักขี้เหล็ก
โอ้ แกงผักขี้เหล็กบ่ครับ มื้อนี้ซื้อไปกินแซ่บแซ่บ มีหนังพร้อมเด้
มื้อนี้แซ่บดิ มื้อนี้แฮงแซ่บ
มื้อนี้แฮงแซ่บบ่ มีหนังพร้อมพี่น้อง
กูจ่งไว้บักหลาย กูจ่งไว้
ตักใหม่ๆ เลย ตักกันใหม่ๆ เลย
10 บาทที่ขาย
10 บาท เว้าอยู่นี่มีเงิน 100 ได้ 10 ถุง ได้ 10 อย่าง อันนี้อิหยังมันนี่ หัวมัน
หัว
หัวมัน อุ้ย ใส่พี่น้อง ใส่ต้มซูโกมิด กินบ่เหรอ
โต๊ะกับกลางไว้หันเด้อกะว่าสิมาลงติดกันหันเด้อ คิดว่า
ไอ้ มื้อนี้สิลงพี้บ่
ฮะ
มื้อนี้สิลงพี้บ่
ยับจะต้อง
ยับมัน ยับมันช่วยนะ
ของเมนูสิใหญ่มาพี้
แม่น ก็ต้องตรวจแห่ทางนี้
เออ เออ เออ
ตรวจ ตรวจ ตรวจ
ตรวจ เดี๋ยวย่อซอยพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวย่อซอย มา เดี๋ยวขออนุญาตพักกล้องแป๊บหนึ่ง เอา บัดนี้เฮาก็ได้ย้ายมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย หมูเบิ่งไข่ไก่ก่อนนะ อันนี้บ่าวมีก็มากมากเลย ตาแขวดีนี่ เอาไปจี้ เอาไปจี้พี่น้อง สองหูจักบาทแม่นุช
สองหู 80 จ้า
สองหู 80 ปานได้ฟรี หมูติดมันหมองยังสิเอาไปย่าง ซี่โครงเฮาก็มีซี่โครงบุญมา
ซี่โครงบุญมา
จะบุ้ย ตับเฮา
วิดบ่น้อ
วิดบ่ บ่วิดก็เอามาทางพี้
เอา อันใดอีก
เอานี่ยกเก้าอี้มาทางนี้นะ
มา
เออ นั่งได้
มา อันนี้มันก่อน เดี๋ยว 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 ได้ปะ
ได้ปะ
ยับตัวนี้เขาไม่อีกจังหน่อย
บ่ ยับออกมาพี้ มึงอย่าไปย่างทางนั้นได้บ่ ใหญ่ไป เจ้าย่างไปทางนั้นได้บ่
โอ้ย ก็ได้อยู่แหละเนาะ
เออ ได้ก็เจ้านี่ล่ะซั่นน่ะ
ข้อยก็บ่ทันได้แล้ว
เอา
บ่แม่น หมายถึงว่าสิยับอันนี้เข้าไปมันติดกัน ตัวนั้นติดไปอีก ก็ได้ถามซื่อนี่ล่ะ หมายถึงมันมีปัญหานำยาการย่าง เอามันไหลลงไป เขาบ่ได้สู้ที่ได้ เขาบ่ได้สู้ มันไหล
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิหาเมนูเด็ดๆ ได้ก่อน แล้วเฮาก็จั่งมาจัดการกับเมนูต่อพี่น้องเนาะ เขียงหมู ขาหมู บ่ขาหมูใหญ่ ประมาณจักกิโลนี่หมู
ประมาณ 90
90 โลได้แม่นบ่ โอ้ย ขายหมูเป็น 100 โลต่อเช้า คราวเดียวเบิด อู้ ต้องยอมรับเด้พี่น้องนี่ นี่ ต้องยอมรับเลย ครับ เสียผาเพิ่นห้อมลง เสียผาเพิ่นห้อมลงพี่น้อง เช้ามืดผลหมากรากไม้เฮาเนาะครับเนาะบ่คือกันเด้ ฝั่งนี้เหลี่ยม ฝั่งนี้เป็นสีด้านๆ แต่บ่ฮู้ว่าด้วยเหตุผลอีหยังล่ะบ่าวนี่บ่ฮู้ว่าเป็นเจ้าของร้านเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ยอันใดไทยเมืองมีกินบ้านเฮาก็มีกินเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไทยเมืองมีกินบ้านเฮาก็มีกิน คุณแม่นิวเฮา คันสิยั่วเยนี่ก็ย้านถูกด่าบ่ยั่วบ่เว้าเฮาสิเว้ากับเพิ่นดีๆพี่น้องผม เฮาสิเว้ากับเพิ่นดีๆ
สิมันมั่วซอได้วะ
เอาว่าสิสั่งจัก300ไม้ซั่นดอกเอาเยนี่ย้านบ่ทันซั่นเดียนก็เลย บ่กล้าเว้าย้านถูกด่า ข้าวจี้ธรรมชาติอันนี้ละภาพหน้าปกพี่น้อง ข้าวจี้ธรรมชาติของแม่ปลาล่าเฮาเนาะครับเนาะ ก้อนละ5 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นคนละ5 บาท
ข้าวจี้
ขายให้พี่น้องบ่ขายแพงดอกขายพอ
ขายพี่น้องเฮาได้กินกัน
เออ
ยามมื้อเช้าหนาวๆซุปไข่ มีเกียจักหน่อย มันก็แซ่บท่อนตัวพี่น้องผม อิหยังมันสิบ่แซ่บแซ่บสู้นี่บ่ได้แล้วบู๊ยปีกหมูแหม
อืม
โอ้พัฒนาขึ้นหลายพี่น้องเป็นตาแซ่บแต่กิน เดี๋ยวมาเอาไปกินกับข้าวสดๆกูกับหลามนั่นได้แล้วผักกิ้วเฮาบาทนี่
10 บาท
10 บาทไพ่เซ่
ใช่สิ
บาทเฮาได้ปลาคอมื้อนี้ต้องแกงใส่ปลาคอพี่น้องผม
แม่นปลาเขาใหญ่ พริกกะปิ
อันนี้นี่น้ำพริกกะปิ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
หมู
แกงเขียวหวาน ไปไหนครับหัวหน้าขึ้นได้มาแต่เช้าแท้
อ๋อครับเอามาขายไข่มดแดง ขาย
จะไปแย่เองบ่พ่อค้าขายหยังจำได้ยืนบ่บอกว่าขายหยังแต่ว่า
ผลไม้
คุยนำเพิ่นดู
ไข่มดแดง แกงขี้เหล็ก
ขายไข่มดแดง ใส่แกงขี้เหล็กเจ้าอยู่ใส่
บ่อันบ่ได้แกงเอาไปแกงเอง
อ๋อ เอาไปแกง
เออต้มบ่ผิด
ตองเท่าไหร่ล่ะนี่50คันเดาบ่ผิด
สี่บ่40 บาทบ่ได้เอาหลาย
40 ว้า
บ่ย่างเสไป
โอ้ยเอาไปแกงใส่หยังดีวะ
จักแล้ว
แกงเส้
ใส่หยังไม่ค่อน
ปลาขอใหญ่
ปลาคอใหญ่อีกแล้ว แกงใส่ปลาคอใหญ่อันนี้เป็นหน่อไม้ใส่ถุงเรียบร้อย
อันนี้หน่อไม้หน่อไม้
ใส่ถุงเรียบร้อย
เอาบักบัวไปใส่น้ำ
นี่
เออ
นี่
แกงใส่บักบัว
อันนั้นขี้เหล็กอันนั้นผู้ใดจะสิแกง
ผักขี้เหล็กใส่ไอ้นี่เป็นแบกระดินเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
แก้วบอง
นั่นพอดี
บักบวบแก้วบองแก้วบองเนาะค่ะ
จ้า
แจ่วบอง มีมันต้ม มีบักพริก มีบักถั่วต้ม มีส้มผัก มีปลา พี่น้องอยากได้ปลาอันที่ข่อยอยากได้ก็บ่ทันได้ดอกเนาะ
บ่มี ปลากระโฮบ่ทันมี
บ่ทันมี คันมีเจ้าอย่าลืมข่อยเด้อ ข่อยอยากได้ อยากได้ ข่อยอยากได้ใจสิขาดละปลากระโฮ
ใจขาดบัดนี้ล่ะ อยากได้คักหลาย อยากได้แม่ค้า บ่เพิ่นบ่ให้เด้อ
เย้าก็บ่ได้ว่าจังซั่นล่ะ ซื้อปลากระโฮได้แม่ค้านำกับของโก้ตัว เอาฟังทางนี้เป็นหยัง ฟังทางนี้เป็น
ซื้อผักแถมแม่ค้าแล้วว่าบ่ซื้อจักเที่ยว่าซั่น
เป็นไก่
มีแต่จะมาสอนเฮานี่
เป็นผักกะแยง เป็นผักกะแยง อันนี้อิหยังแม่ บักบวบบ่ บักบวบ เออ เอามาเปิดตาเช้าแท้เพียงเย็นนี่ ข่อยก็พยายามหนีเพียงที่จะว่าข่อยมาถ่ายตาเช้า ไป ไปพี่น้องเฮา เออ เออ ไป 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 เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว
เพลงมาแล้ว
เออ
เด้อเจ้า
โอ้ย เช้าก็เช้าโพด มันไอ้นี่เด้นี่พี่น้องผม เอามาจากเขียงซีนของแม่ปิงปองเฮาเนาะครับเนาะ เสียงเพลงมาแล้วพี่น้อง เอาขอบคุณครับ ไปเจอกันใหม่นะครับเด้อพี่น้องในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัดที่สนใจที่แนะนำกันเข้ามา บ่าวมีก็มาเฮ็ดให้แล้วพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตไปเปิดร้านแป๊บหนึ่ง เราเสียแจ่วมากินกับเนื้อสันของแม่ปิงปองนี่ครับนี่ เนื้อสันงามๆเนาะครับเด้อ เนื้อสันงามๆพี่น้องผม เอาไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้